พี่มาฮิโร่
หืม
พี่เปลี่ยนไปมากเลยนะ
จริงดิ
เพราะพี่ชอบเกย์อะ
ฮะ เป็นไปไม่ได้
หนูเห็นพี่ดูหนังเกย์ตลอดเวลาเลยอะ
เอาจริงดิ
ใช่แล้ว
แล้วคือว่าคือ พี่ไปดูตอนไหนอ่ะ จำไม่เห็นได้เลยอ่ะ
ตอนกลางคืน
เดี๋ยวนะ ทำไม พี่จำไม่ได้เลยอ่ะ
ก็พี่นอนอยู่อ่ะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะนอน เดี๋ยวนอนอยู่แล้วทำไม บอกว่าพี่ดูอะฮะ
มีคนอยู่ในห้องพี่อ่ะ
ใครเหรอฮะอยากรู้
มาเป็นเพื่อนของพี่อ่ะ
ฮะเพื่อนนี่นะ คือ พี่ไม่มีเพื่อนสักคนเลยนะขอบอกเลย
มีสิผมสีเหลืองอ่ะ
ฮะ คุ้นคุ้น นะ
เขามีเซ็กกับพี่ทั้งคืนเลยอ่ะ
เจอกู